อ้าวมีการแย่งนางเอก เปลี่ยนคนไหมเอาครูวิไลแทนไหม โอ้โหเยอะเลยไหม อย่านะ จุงไป ระวังด้วยคนนั่งใกล้ๆนะคะเผ่านี้พูดไม่รู้เรื่อง เผ่านี้คุยไม่รู้เรื่องให้ระวังด้วย
ว่าแล้วก็มีสองเผ่ามาเจอกัน
อะไรมันจะเกิดขึ้น ผู้ชมก็ตัวใครตัวเรา
แอฟริกาใต้กับแอฟริกาเหนือ
มีด้วยเหรอ
แอฟริกาเหนือจะตัวจะไม่เหมือน
อ๋อ
จะเป็นญาติห่างๆของพี่เปิ้ลแต่แอฟริกาใต้เป็นญาติใกล้ชิดของพี่เปิ้ลเพราะตัวดำหมด
อ๋อ
ระหว่างสองเผ่านี้ ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึกไทยไฟท์ในวันนี้ กับพวกเขาปอประมุขวันนี้ มาในชุดสีดำ มาแล้วครับโจยิ่งใหญ่ละกาตรากาตาฮะมนุษย์เป่าไฟได้ เด็ก10 บาทผู้ใหญ่5 บาทงานนี้ ปูบ้าปูบ้าปูบ้า ปูบ้าปูบ้า จับมือ ซูลูเอ้ยเป่าดีๆนะหนวดเสียเนี่ย
สุดยอดมาก ทดสอบ
ระวังขนคิ้วนะลูก สังเกตว่ามีลูกซูลูตัวน้อยๆนะเป่าไม่เคยออกเลย ใครเคยเห็นลูกซูลูที่เป่าไฟไม่ออกมั่ง
สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์สุดอลังการตระการตาประจำปี 2556 ทำเงินมาแล้วที่หนังเมืองคานประเทศเยอรมนี เป็นเงินกว่า 10 บาท สหรัฐอเมริกายังไม่ฉาย ญี่ปุ่นยังไม่ฉายประเทศอังกฤษยังไม่ฉายมาฉายที่เสาวนีเป็นที่แรก เอาบอต้นได้พักกันเมาติดอะไรเนี่ย
จ้าแต่มันซื้อมาหลายอัน
โอ้ยบ่แม่นน้ำมันรถสิบล้อโรงเรียนเบิดละวะ
เอาแล้ว
ร้านเขาจะเรียกว่าแก่นนครวิทยาลัยอ่ะ มันเป็นราชภัฏ นครราชสีมาเนี่ย
โอ้ยราชภัฏก็ไว้จังสี่ดอกก็ไฟเทียม
จะเป่าใส่ไม้ไหม เอาได้ไหม
แล้ว
ระหว่างนี้
อ้าว อยู่ๆก็ยอมกัน
ซูลูซัมบาลูซูลูมาชิกาซูลูซัมบาลูซูลูมาชิกาซูลูมาชิกาซูลูมาชิกา คินคียาสกเล ยุซาฟาริกาคินคียาสกเล ยุซาฟาริกา
โอ้โห สังเกตว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน ผู้หญิงจะยิ่งใหญ่เสมอ
อีไตอีไตอีไต อีกอีกอีก
เครื่องบินจะหมดแล้วครับซูลูครับ เครื่องบินจะหมดจะไม่มีเครื่องบินกลับแอฟริกาครับ
ตกเครื่องไม่เหมือนกับตกรถไฟเลยเนาะ
ซูลูครับ ถ้าน้ำมันเหลือเยอะเอาไว้เติมรถตู้เลยครับ